สวัสดีครับ สวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดี FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC น้องนุ่นเนตรชนกดำดงเนาะครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนครับผม คลิปนี้เมื่อคืนนี้กะเป็นการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับ อยู่ทางด้านปราจีน ซึ่งกะได้มีกลุ่มปิดเนาะครับ แล้วก็เป็นรับเชิญน้องนุ่นเนตรชนก หรือว่าน้องนุ่นดำดงนี่แหละเนาะครับ ที่เฮารู้จัก ซึ่งเมื่อคืนนี้ถ้าผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งทางไลฟ์สดเนาะครับ แล้วได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆ ที่ได้มีการพูดถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ขอชื่นชมไปทางด้าน FC ของน้องนุ่นเนาะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้คอมเมนต์ไปถึงน้องอุ๋งอิ๋งเยอะแยะมากมายเนาะครับ เพิ่นก็ได้คอมเมนต์มาแหน่หลายๆประโยคเนาะครับ ซึ่งผมก็ได้นำมาเป็นบางช่วงบางตอนมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า เพิ่งเคยดูน้องอุ๋งอิ๋งครั้งแรก น้องหายใจทางไหน อิหยังประมาณนี้เนาะครับ คือประมาณว่าเพิ่นเห็นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงแล้ว มันจวดอะครับ แบบจวดแบบมันอิหยังจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็เลยคอมเมนต์มาว่าอีหลาน้อยเนี่ยหายใจไปทางออกทางใดอิหยังจั่งซี้เนาะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาเนาะครับ คอมเมนต์ก็มาบอกว่า น้องเสียงดีจัง เพิ่งเคยฟัง ครับผม คอมเมนต์ต่อไปเพิ่นก็บอกว่า หลงอุ๋งอิ๋งแล้วค่ะ น้องน่ารัก คอมเมนต์ต่อไปเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า นุ่นพาไปเที่ยวผับ หาดูลิเก พามาดูหมอลำด้วย สุดยอด อันนี้ก็ประมาณว่าเพิ่นได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเนาะครับ จากการเป็น FC ของน้องนุ่นเนาะครับ ได้เข้าตามกลุ่มปิดของน้องนุ่นไปเนาะครับ บางเทื่อก็ไปผับ บางเทื่อก็มาเวทีหมอลำ ซึ่งเวทีหมอลำนี่ก็เป็นเวทีหมอลำแรกของน้องนุ่นเนาะครับ คอมเมนต์ต่อไปเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งเสียงดีมากค่ะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า ตามน้องนุ่นมาเจออุ๋งอิ๋ง รักอุ๋งอิ๋งแล้ว ลูกเอ๋ย กะนี่ก็เป็นประมาณว่าเพิ่นตามน้องนุ่นมาเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า เมื่อเพิ่นได้มาฟังเสียงอีหล่า ได้มาฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีในกลุ่มปิดเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นหลงรักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ด้วยเมื่อคืนนี้พลังเสียงของน้องมันมาเต็มเนาะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อไปเนาะ เพิ่นก็บอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเพราะค่ะ จาก FC น้องนุ่น ก็เป็นคำชื่นชมเนาะครับ จาก FC ของพี่นุ่นเนาะครับ คอมเมนต์ต่อไปเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า น้องน่ารักมาก น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ได้คอมเมนต์ชื่นชมอีหล่าน้อยเนาะครับ คอมเมนต์ต่อไปเนาะครับ เพิ่นก็บอกว่า น้องอุ๋งอิ๋งเสียงเพราะน่ารัก ดูครั้งแรกเลยค่ะ FC เต้านุ่นค่ะ ครับ ซึ่งคอมเมนต์กะเยอะแยะมากมายเนาะครับ ผมก็ได้นำ ซึ่งคอมเมนต์กะเยอะแยะมากมายเนาะครับ สำหรับมื้อคืนนี้ กะเป็นที่น่าชื่นใจเนาะครับ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ของน้องนุ่น มื้อคืนนี้ในกลุ่มปิดเนาะครับ บ่มีคอมเมนต์ที่เป็นดราม่าเนาะครับ มีแต่คอมเมนต์ที่ชื่นชม แล้ว FC ของทางน้องนุ่นก็ได้มาเบิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นครั้งแรกเนาะครับ เพิ่นก็ได้คอมเมนต์กันแบบเยอะแยะมากมายเนาะครับ ว่าอีหล่าน้อยเก่ง เสียงดี น่ารัก บางคนก็บอกว่าขอติดตามอีหล่าน้อยเนาะครับ จาก FC ของน้องนุ่นเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นผลที่ดีเนาะครับ สำหรับ FC ทั้งสองฝั่งเนาะครับ ได้เข้ามาเบิ่งการแสดงของน้องทั้งสองคนเนาะครับ น้องทั้งสองคนก็แสดงได้เต็มที่เนาะครับเมื่อคืนนี้ แต่ทางน้องนุ่นก็อาจสิมีตื่นเต้นแหน่จักหน่อยเนาะครับ เพราะว่าน้องบ่เคยขึ้นเวทีใหญ่ เวทีหมอลำใหญ่ขนาดนี้ แล้วคนด้านหน้าเวทีก็เยอะแยะเนาะครับ น้องก็อาจสิมีตื่นเต้นแหน่ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองคนเนาะครับ เป็นคนที่มีความกตัญญู เป็นคนที่มอบเสียงเพลง เสียงกลอนลำม่วนๆ ให้พ่อแม่ FC ได้ฟังเนาะครับ ขอให้น้องทั้งสองสุขภาพร่างกายแข็งแรง สู้ๆ ทำการทำงานก็ขอให้ราบรื่นเนาะครับ คลิปนี้ผมก็ได้นำข่าวสารมานำเสนอ มาแจ้ง FC ประมาณนี้เนาะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่เพิ่นได้คอมเมนต์เข้ามาชื่นชมอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมื้อคืนนี้เนาะครับ ครับผม คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อครับ